สำหรับ EP นี้นะครับ เราก็จะเดินทางจากจังหวัดเพชรบูรณ์มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดบึงกาฬนั่นคือบ้านเกิดของผมเองครับ ระหว่างเดินทางเราก็จะผ่านเขาน้ำหนาวนะครับ จุดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าห้วยตอง ห้วยตองนี่เป็นจุดที่ มีอุบัติเหตุเกิดบ่อยครั้ง ถ้าใครผ่านมาเส้นนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าตรงนี้เป็นเหวลึกแล้วคดเคี้ยวแล้วโค้งอันตรายมากๆเลย น้ำหนาวนี่เป็นอำเภอหนึ่งนะครับ ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดเพชรบูรณ์ มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอหล่มสักและอำเภอหล่มเก่า พื้นที่ส่วนใหญ่นี่จะเป็นภูเขาสูงทำให้มีอากาศที่เย็นสบายมากเลยครับ และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอีกมากมายเลย ที่เราไม่ได้พูดถึง ใครผ่านมาก็ลองแวะเที่ยวกันเองแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมรีบกลับบ้านเลยไม่ได้แวะเที่ยว ตอนนี้เราแวะกินข้าวครับที่ไหนสักที่นึงอ่ะ อำเภออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า ส้มตำวิเชียรบุรีครับผมตอนนี้แวะกินข้าวมา
ไก่ย่างวิเชียรบุรี
ก็ส้มตำไก่ย่างวิเชียรไงแต่ผมลืมไก่ไงก็เลยเป็นส้มตำวิเชียรบุรี ระหว่างการเดินทาง เราก็แวะเติมพลังกันหน่อยครับ ด้วยไก่ย่างส้มตำวิเชียรบุรี อยู่ที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ พออิ่มแล้วเราก็ลุยต่อเลยครับ เส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางระหว่างจังหวัดหนองบัวลำพู มุ่งหน้าสู่จังหวัดอุดรธานีครับ พอถึงอุดรเราก็จะมองเห็นเลยละครับ ว่าสัญลักษณ์ใหญ่ๆนี่คือไหมมรดกโลกบ้านเชียง พอออกจากจังหวัดอุดรแล้วก็เดินทางต่อไปที่จังหวัดบึงกาฬทันทีเลยครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบ300 กิโลก็ถึงบ้านผมแล้วครับ ที่มองเห็นอยู่ไกลๆนั้น นั่นคือถ้ำนาคาภูเขาใหญ่ตะการตา นี่แหละครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านผมที่ทุกคนนิยมมากราบไหว้ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวถ้ำนาคานะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ต้องผ่านหน้าบ้านผมเท่านั้น ถ้าไม่ผ่านหน้าบ้านผมนี่แสดงว่าคุณมาไม่ถึงถ้ำนาคานะครับ ตอนนี้ เราเดินทางมาช่วงเช้ามาถึงบ้านก็ประมาณ 4-5 โมง ที่จังหวัดบึงกาฬถ้ำนาคา บ้านของผมเองครับ แล้วก็วันนี้ก็มีกิจกรรม ทำกับข้าวกินก็จะเป็นเมนูเนื้อ มีต้มแซ่บเนื้อ มี ลาบเนื้อ เป็นเมนูอีสานนะครับ เป็นเมนูอีสานที่แบบง่ายๆบ้านๆบ้านผมนะ ไปดูบรรยากาศข้างในแล้วกันว่าเป็นยังไงครับผม เป็นบรรยากาศง่ายๆคลิปนี้เอาสั้นๆเรียวๆมีอะไรก็ถ่ายลงไปเลย ไม่ต้องตัดต่อมากครับผม เน้นดิบๆเถื่อนๆไปดูกันบ่เล่นหนังแล้วทุกคนเนี่ย
เป็นหยัง
เมื่อย พี่ฮันเรียนหนี พี่ฮันเรียน
บักเวกัดเองว่าแม่จ๋าไอ้สับเปลือมีพ่อแบดไหมมันวะ
ไม่มีลูก สวัสดีครับเป็นไงบ้างวันนี้ครับผมลูกๆมาหาครับวันนี้
ดีใจเลย ดีใจ นอนตื่นแต่เช้าเลย นอน กลัวลูกจะมา คนหนึ่งมาแล้วก็รอคอยอีกคนหนึ่ง พอมาถึงก็ดีใจจ้ะ
ก่อไฟทำกับข้าวให้ลูกๆมาจาก พัทยา มาจากไอ้ อะไร ก่อไฟให้ลูกทำกับข้าวกิน20 ปีแล้วยังไม่ได้พ้อกันเลย ไม่บอกไทยบอกขวางวะ
อีสานอีสานเนี่ยนะ
อีสานไหนเนาะ
อีสานเนี่ย
อีสานมันเท่าเลย <laughs> บอกไทยต้องกินข้าวเจ้าได้แต่บอกไทย
วันนี้เชฟทำเมนูอะไรครับวันนี้ฮะ
วันนี้ต้มแซ่บครับต้มแซ่บเนื้อน่องลายแล้วก็
ครับ
ลาบเนื้อ
ลาบด้วย
ครับ
ของพี่แบบติดตามพี่แบบเนาะ ขึ้นอยู่เมื่อกี้ในแบตโหลดเตี้ย ก็ดีใจได้ลูกชายมาก
ได้คลิปป่ะได้คลิปป่ะ
ได้หมดแหละเพื่อน
อันนี้แก้วขม มึงไปมึงก็ทำอะไรไม่เป็นอีกอะ แม่อยากทำอันนี้
มีออกกระกล่องครับ
ได้ช่องอะไรเนี่ย
ช่องดกเบเตี้ย
อ๋อแมวเจ้าเตี้ยโอเค ครับผมเสร็จแล้วครับผมกับข้าววันนี้ก็ รังสรรค์โดยพี่ชัยคนเดิมเงี้ย
ครับ
อยู่พัทยาก็ทำให้กิน
นะฮะ
มาบึงกาฬก็ทำให้กิน
ก็ยังมาทำให้กินอีก
กินอีกกูเลยกูอยากกับบึงจะตัดขาได้สักทีตัดไม่ได้สักที
ตัดไม่ได้
โอเควันนี้ก็คุณแม่อยู่ด้วย
ความสัมพันธ์
เอามาสบายเนาะคุณแม่
ยืนยาว
มากินข้าวกัน อ่ะ เอาต้มมา
วันนี้
เนี่ยต้มยกต้มมา
เขาทำเมนูต้มแซ่บ
ต้มแซ่บนี่ฮะ ให้ดูนิดนึงฮะนี่ฮะต้มแซ่บเนื้อ
ต้มแซ่บเนื้อครับ
แม่กินได้อยู่นิดนึงนะ
กินเบียร์ไม่กิน
แล้วก็
กินได้ไหม
ลาบเนื้อ
ฮะ
กินก็ได้
ลองชิมดูก่อน ลองชิมดู ดีแม่
ก็อีกเมนูก็ลาบเนื้อ
เป็น คล้ายๆก้อย
ครับ
คล้ายๆก้อยเนื้อแต่เป็นสุกนะเป็นสุกเนื้อสุกอร่อย
ทำเป็นเน้นดิบนะ ก็เมนูง่าย
ๆใช่ใช่ใช่
ทำวัตถุดิบที่มีอยู่นะครับ
ชนแก้วไหนดิโอ้โหทำเสร็จมันต้องดับคาว
หมด
ตามเสด็จรายการหน่อยสิ
อันนี้ค่อนข้างเหนื่อยครับ
ครับผมเดินทาง
700 กว่ากิโลนะครับ
จาก
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์มานี่กี่กิโลนะฮะตากล้อง
700ไหม
693 กิโล
ตีไป700 กิโล
693 กิโลก็ตีไป700 นะ
700 กิโล
ใช่ไหม700 กิโล
ครับ
อ่ะเอาวางไว้ตรงนั้นก่อน
เพราะ
อันนี้ขยับมาแม่
กินมาทานกันครับเพื่อนๆ
นี่แซ่บ
ก็เราก็อยู่กับพื้นที่ตรงเนี้ยอยู่ติดกับภูลังกา
ข้าว ข้าวนะ โอเค
เนาะอยู่ใกล้กับภูลังกา
ใช่ บ้านผมติดภูลังกาถ้าเกิดใครจะผ่านเขาเรียกโซน
จะเข้าไป
ไหว้พระถ้ำอ่ะถ้ำนาคา
กราบไหว้สักการะ
ก็ต้องผ่านบ้านผม
ขอพร พ่อปู่อือลือก็ต้องผ่านเส้นทางนี้นะครับก็คือผ่านบ้านน้องแบต
ใช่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 
เพราะว่าอยู่ติดถนนเลยในหมู่บ้านเลยทางเข้าเลย
ทางผ่านเลย
ครับ รายการโทรทัศน์ทุกรายการที่วิ่งมาถ่ายทำก็จะต้องผ่านเส้นทางนี้ครับ
โอ้หลายรายการ นี่ครับแม่
ครับผม
หลายรายการเลยครับที่มาถ่ายทำ
ครับ
คุณแม่ไม่ต้องขยับหนีกล้องนะฮะกล้องมันเห็นแม่อยู่นะ <laughs> นั่งอยู่เนี่ยข้างลูกอยู่เนี่ย
เออ
นั่งกัน นี่ฮะก้อยเนื้อ เป็นเนื้อสุกนะเนี่ย
ครับ
แซ่บ นะ
เป็นลาบของภาคกลางนะ
อร่อยไหม
อร่อยแม่เอาใช่ไหม
อร่อยไหม
แต่บ้านเรามันจะอีกแบบนึงที่พัทยาก็ จะเป็นอย่างนี้แต่บ้านแบบอีสานก็จะ
เขาจะลาบอย่างครับ
อีกแบบนึง ตรงนี้เอาแนวภาคกลาง
ครับภาคกลาง
อ๋อ ข้าวเดียว
สำหรับพรุ่งนี้น้องแบบจะพาพี่ไปไหน
ไม่เราไปไหว้ปู่อือลือ
แล้วก็ไปสำรวจพื้นที่เนาะ
มาขี่รถเล่นดู
พื้นที่ที่น้องแบตบอกว่าจะมาปลูกบ้านเนาะ
ใช่ใช่ครับ
EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ
ยังมีฟิวถึงบ้านเหนื่อยด้วยนะ
เหนื่อยมากล้าเลยครับ
แต่ก็ยัง อุตส่าห์เก็บภาพมาให้ดูอีก
ได้ก็ยังเก็บภาพบรรยากาศต่างๆมาฝากเพื่อนๆก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์
ใช่ โอเคครับผม ใช่ฮะ
กดติดตามกด Subscribe นะครับให้กับช่องน้องแบตโหลดเตี้ย
ครับ ครับ
ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook
ครับผม
YouTube
ครับ
หรือว่าจะเป็น Instagram นะฮะ
ฮะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนครับ
ครับ พวกเรา สวัสดีครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับนักกีฬาทีมชาตินะครับผม
เอาดิกินแกงหมกฟัก
นะ ฮะ
ใส่ไก่
ทีมชาตินะครับผมไม่รู้
พอได้กินได้กินไก่
นะน้องแบมนะฮะนี่ครับผมเพิ่งมาถึงเลยเมื่อกี้นะ ขับรถมาถึงเลยครับ
แกงไก่
แต่เมื่อกี้ปิดรายการไปแล้ว ตอนนี้เพิ่งมาถึงเลยอ๋อเหน็บเสื้อไว้หน่อยครับผมล่าสุดไปแข่งที่เป็นไงบ้างนักกีฬาตอนนี้ช่วงนี้เป็นไง กินไปคุยไปนะ
ล่าสุด
นักกีฬายกน้ำหนักนะครับ
น้ำหนัก
ของทีมชาติไทย
จีนค่ะ
ที่ได้
ที่สาม
ลำดับที่ 3
ที่สามของเอเชีย
ที่สาม
ครับ
กินไม่หมดหรอก
แล้วก็แรงก็ขึ้นด้วยแรงขึ้นมาอยู่
นี่อ่อมไก่ใส่บักฟัก
ครับ
จากที่12ขึ้นมาอยู่ที่7ค่ะ
พ่อทักทายกล้องอยู่นู่นฮะ
กล้องเขา
ครับสวัสดีครับ
อันนี้
โอ้ย
คุณพ่อครับเป็น เจ้าของไร่สวนยางประมาณ20 กว่าไร่นะฮะ
ครับ
ใช่ไหม
20-30 ไร่นั่นแหละ
แต่ว่าคือทำมาให้ลูกกันแหละ
เขาให้ลูกชาย
ครับ
ลูกชายนะคนเดียวนะ
ไม่ใช่
เมื่อกี้บอกว่าลูกชายนะ
ลูกชายลูกสาวลูกชายลูกสาวแหละ
อ๋อเขาลูกชายคนเดียว
ด้วยกัน แบ่งครึ่งกัน
เอาแบ่งคนละเครื่องคนละเครื่องบ่
จัดดีๆ ก็จะให้อยู่ด้วยกันนะรักกันเป็นพี่เป็นน้องเนี่ย
ครับ ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะ
มีอะไรก็
ปันกันนะ
มาปรึกษากับพ่อกับแม่ไม่เป็นไรหรอกให้
ครับ
ได้เงินมาก็ปันกันนะ
อยู่แล้วไม่ต้องกลัว
ครับ
บอ
ให้อยู่แล้ว ให้ทุกคนนั่นแหละ
เออ
เออ
ให้ทุกคนไหมทุกคน
เบียดก็จะเป็นลูกชายคนแรกนะ
ครับ
เออเบียดเป็นลูกที่สอง
ครับ
นี่ลูกสาวเป็นคนที่สามเนี่ยนะ
ครับ
อะไรเป็นคนที่สี่
ต่อไปนะ
ครับ
เออนั่นหลานลูกเขย
ลูกเขย
พี่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่ไม่คู่ควรน้องนาง ขอ ไปตามทาง ชีวิตหนทาง